ลุงลุงมากินข้าว มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวกับหยังล่ะ
กันนี่แหละของกินก็มีประมาณนี้แหละจักสิหายังกินอากาศมันก็ร้อนบ่จักความไปหากินเนี่ยก็ได้
ปาโถ
กินไปนี่แหละลุงเอ้ยตาม มันบ่มีนี่แหละ แต่เก้ากินก้อยกินยังกินอันนี้ภาษาข้าวกับเกลือกับบักพริกหึคอยกินสบายอยู่แล้ว
อืมกินข้าวกับเกลือนี่
อืม
กับพริกนี่
อืม
แซ่บบ่เนาะ
ครับ
มื้อนี้
ลุง
วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วันวาเลนไทน์ลุงจะเอาอย่างเป็นของขวัญให้ป้า
ไม่ของขวัญอิหยังล่ะ
หืมคนเขาฮักกันคนคู่ฮักกันเขาก็มีของขวัญให้แหล้วเนาะ
อยากอยากได้ของขวัญหยัง อยากได้
เนี่ยมายิ่งเขามากเขาแล้วของขวัญหยังวันวาเลนไทน์เขาก็มักกันหั่นเด้จะบ่จักบ่
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้หั่นเขามักกันหั่น มันมีดอกไม้
มันบ่แม่น
อ้าวอยากได้หยังฉัน อยากได้ ของมันแหวน
ก็มันบ่แม่นก็ยังว่าอยู่มันบ่แม่น
กระเป๋า
คนฮักเขาอยากได้กันนั่น
อ้าวมันก็บ่มีแล้วน้อง
เขาอยากได้ในตัวเจ้าหัน
แม่นเป็นหยังล่ะในโตข่อย
ฮะ ก็สุดที่มีอะไรเนาะไปไป มาเลยมาเลย
อ๋อ เที่ยงนี่ มีผู้อยู่บ่น้อ เห็นงัวเถิกควายเถิกมาปนแน่บ่น้อ ว้ายคือบ่มีไผปากแหล้วน้อบาดนี้สงสัย สิมีคนอยู่อยู่บ่น้อ กลางเว้นโลกโลบ่มีไผอยู่บ่น้อ
โอ้ยจังไม่หยังเนาะพ่อเฒ่านี่ก็ได้คนกำลังเฮ็ดกิจกรรมกันอยู่แต่ไม่มาขัดจังหวะคักเนาะเฮ้ยตายแล้วนายมันมากกังเว้นบาทนี่คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดการกันอยู่เนาะ พอโชคพอโชคจะดอกบ่มีหยัง